เต็นท์ สื่อมวลชน backup ไม่สนใจเลย ไม่เล่นเพลงช้าแล้วกันนะ เพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยวง่วง อยากฟังเพลงช้าหรือเพลงเร็วครับ ทั้งสองเพลงไม่มันมีหลายเพลงเลยไม่ใช่สองเพลงนะ มันมีเยอะเอาทุกเพลงเลยใช่ไหมครับ เอา100เพลงเหรอ ก็ได้นะ อ่ะเอานี่แล้วกันครับเป็นเพลงที่ เมื่อกี้แวบมาได้ในหัวไอ้ Scenery นี่น่าจะมีเพลงประจำนะแล้วให้ Better Better ร้องที่แบบนี้เขาเรียกที่พักพักด้วยความสดใสเพราะเธอไม่โลกใบนี้งดงามสดใส รบกวนฝากน้องผมด้วยนะครับเอาเป็นเพลงประกอบได้ครับโอเคต่อ ยัง เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ ผมแต่งให้กับภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง แต่ว่านักร้องคนอื่นมาร้องไปนะครับวันนี้ขอร้องในแบบฉบับของตัวเอง ผสมกับเพลงอีกเพลงหนึ่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แมลงนี่มันเกาะเยอะจริงนะ ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ มีคนกรี๊ดด้วยมีคนกรี๊ดด้วย เออใช้ได้ใช้ได้ มีใครเดินผ่านบ้างวะ ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ฉันหวังละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริงยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่มีใครนั้นต้องใจสั่นเพราะอายเหลือเกินเกินที่จะพูดคำนั้นเพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบ ยังดีเดี๋ยวเพิ่มกัน อยากให้คนดูมีส่วนร่วมขอเสียงคนใช้ iPhone ครับ ขอเสียงคนใช้ BB ครับ โนเกียครับ ไม่มีสปอนเซอร์ในมือถือป่ะครับ ไม่มีใช่ไหมฮะดูหน่อยไม่มีครับขอเสียงใช้ iPhone เฮ้ยโอ้โห ตัวเหี้ยเดี๋ยวเนี่ย iPhone BB iPhone BB ยี่ห้ออื่น แค่นี้แหละ ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้ง นี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ฉันมองให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ ไอโฟนยกมือขึ้นมา พี่ยกมือขึ้นมา บอกรักให้กันและกัน ถ่ายรูปไปลงอินสตาแกรมให้หมด มีความจริงอยู่ในความรัก มากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นาน ก็เพิ่งรู้ ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ เพราะถ้าชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นดังคำร้องที่คอยซึ้งใจทุกยี่ห้อเราพบกันเพลง ที่จะมีเพียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนาน และมีใจความบอกใจกวี ว่าตราบใดที่มีรักก็มีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ ฉันมีปลายทาง ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสุขสมในดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอนั้นจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนเก่า ทางที่ฉันฝากไว้ไอ้บอลให้สายลมวิ่งไปว่าเธอไม่พร้อมกันที่ทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน ที่ทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน ทางที่ฉันฝากไว้ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึงเธอ
ผมไปดูกันนะ ลามเฮีย ขอเสียงคนใช้ iPhone ครับ เสียงคนใช้ BB ครับ ขอเสียงคนมี Twitter ครับ ขอเสียงคนมี Facebook ครับขอเสียงคนมีแฟนแล้วครับ ขอเสียงคนมีลูกมีเมียแล้วครับขอเสียงคนมีลูกมีผัวแล้วครับ ขอเสียงคนยังไม่มีแฟนครับ ขอเสียง คนที่เพิ่งอกหักมาครับ แต่ว่าท่านมากับลูกไม่ใช่เหรอ โอเค